สวัสดีครับผมกับผมงาอีฟของเดิม เพิ่มเติมคือกะหาเครื่องเจอไหม <laughs> คือ แบบนี้ค่อยไม่ค่อยเจงเท่าไหร่ เรียกง่ายๆคือหลงข้ามบ่อยครับ แกขอแอบแป๊บ หนึ่งในมุมที่หันเข้ามาเลยจ้าตั้งใจถอดรหัส ไม่มีคงใช่ไหม ไม่มีทางนะโอเค ฟัง อุ้ยลูกงู สวยอะ <laughs> ลูกงูผ่านหน้าไปเลย ผมไม่อยู่ดียงผมฟุบนะ งับบวกหญิงแฮะ งับบวกหญิงเกินก่อนครับ <laughs> เมื่อกี้ลูกงูเกินผ่านหน้า <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ไปไปมาๆครั้งคือภาคแบบพูดเรื่อยเปื่อยตลอดแทนแล้วแฮะ <laughs> ช่างเถอะพูดเรื่อยเปื่อยไป <laughs> ของนึกปกไม่ออกแล้วจ้า ก็เล่นแต่งาอีฟนะ เพื่อนคนอื่นบางครั้งเล่นตัวเคยแทนค่อยก็ได้นะ กองนี้ลูก้าปั่นของเครื่องใช่เปล่า หรือว่าแค่ส่งไฟไปให้ เงากั้ง หรืออะหยัง ยังไงกระบายค่อยไม่รู้ โอ้โหโดนอะอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ใกล้เลยเนี่ยใกล้เลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ อย่าไปช่วยอย่าไปช่วย แป๊บนะแป๊บนะ เอ้าฮักกันก่อนแก สูอยู่ใกล้เหรอครับ สูอยู่ด้วยเหรอโอ้โหห้องวีด้วยจ้า ทำกันไกดี เดี๋ยวข้างกลับไปช่วย รอแป๊บนะเพื่อน สวัสดีครับไปครับ ไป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 เดี๋ยวบอกให้ ไปแล้ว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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปครับ ยากอย ไปครับยากอย ล้างคำขาแป๊บ ขอล้างคำกราบก่อนนะ เดี๋ยวนะปิงขึ้น กายกายกายปิง สวัสดีค่ะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แค่เถอะสวัสดีจ้า วันนี้ก็มาอีกแล้วรอบเนี้ย <laughs> รอบนี้มาเล่นงาอีฟอีกรอบนึงเนื่องจากเมื่อกี้ปิงขึ้น ปิงขึ้นกองลุกเลยจ้า อยู่กับเกมเข้าอีกทีเพื่อนล้มระนาว โอ้โหโหโหดีโอดีโอ ปุ๊บ มาดิ มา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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 ลีโอลีโอลีโอ ลีโอลีโอไปไหนแล้วครับลีโอเอาไม่เอาคอยเหรอ ลีโอไม่เอาคอย ไปเจอแม็กแทงโอ้โห ทำไมไปเจอก่อยแทงอะครับ ทำไมไปเจอก่อยแทง เมื่อกี้คงที่วิ่งเอ็กก้าไม่ใช่เหรอ เอ๊ะยังไง ช่างเถอะ ปึ๊บ เก็บเงินเครื่องถือว่าโอ หังเคเลไปแล้ว แสดงว่า พีโอเคเลพอกมาจริงเนาะ ปั่นต่อปั่นต่อ ปั่นต่อไม่รอนะแล้วกีโอ เอ้ยไม่ใช่ แม็กอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ลืมดู ค่อยได้คำตอบแหละ ไม่เป็นไรเครื่องเยอะๆอยู่เครื่องเยอะๆอยู่ เก็บเครื่องนึงไม่ต้องขายหรอก เดี๋ยวเรากลับไป เดี๋ยวเรากลับไป อยากพึ่งไว้อยากฟังถวยพวกนี้ ปุ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่โอ ปุ๊บ ไปแม็กไป หนูแม็กไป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  โอ้โหเดี๋ยวทำไมสูงไม่เข้าตรงที่มีไม้ มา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  มาเลยมาเลยบล็อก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  บล็อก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  ปุ๊บปุ๊บ แก้หุ่นเสร็จยัง เอาแก้ว โอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะ คุ้มไปก่อนคุ้มไปก่อน คุ้มไปก่อน เดี๋ยวเราฮิวตัวเองตรงนี้ หมอไปปั่นไปปั่นไปปั่น เอาก็ได้อะออกออกออก เอิมก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเครื่องประดับนะแต่ขอพูดตามตรงเสียงสูงเสียงเครื่องประดับสูงดังมากจ้า คือไม่รู้คิดไปเองเปล่าอะแต่เหมือนมันดังอะ เรากำลังฮิว เรากำลังฮิวไปช่วยแม็กก่อนไหมพวก ขอไปเครื่องเดิมก่อน แม็กจุกงานนะเอากำจริงอะ มา เราก็มาทำการสัญญา เออขอเครื่องเล็กเก็บกล่องได้เปล่าแม็ก คือ ขอแค่เครื่องนี้กล่องได้เปล่า ตรงกลางหน้าด้านเขาไว้ เครื่องสุดท้าย ขนาดอุตส่าห์พยายามกดแล้วนะ มันต้องทำไงวะถึงจะได้ถองหุ่นได้โดยไม่เจ็บแผลเนี่ย ว่าแกเอกก้านี่ เออกูได้คำตอบแล้ว เอาหมอไม่ได้เอาลุกมาเหรอ โอ้โหใกล้มากใกล้มาก ตรงนี้ใกล้มาก แต่ก็ไม่แง่ครั้ง โอเคประตูทางออกเปิดแล้ว เออเพื่อนอยู่ไหนอะ เพื่อน อยู่ไหนกัน ทางโน้นอยู่ทางนั้น เอาออกไปแล้ว เออขอโทษแล้วกันนะ ตอนแรกคิดว่าถ้าแม็กยังไม่อยู่แถวนี้ เราไปจ้ะ